สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้นำทุเรียนนะครับมา ถวายพี่ไอ้ไข่นะครับ ทุเรียนทองนะครับ เป็นสีทอง ทุเรียนสีทองนะครับ แล้วเราก็จะมา นี่จุดธูปขอโชคขอลาภด้วยนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับนี่ทุเรียน สีทองนะครับ ที่หาดูได้ยากนะครับ ส่วนมากจะเป็นแต่สีเขียวนะครับ ตอนนี้ศิลปิน โฟมี่เรรี่บอยนะครับ จะเป็นคนขอโชค กับ พี่ไอ้ไข่นะครับ ขอโชคขอลาภงวดนี้ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปลดหนี้ปลดสินเด้อ ปลดหนี้ปลดสินได้เลขอะไร เดี๋ยวจะลงให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก นะครับ พฤษภานะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภา มาเรามาขอโชคขอลาภพี่ไอ้ไข่กัน น้องโฟมมี่นะครับ เป็นคน อขอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้เลขอะไร นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูทางนู้นด้วย <coughs> นี่นะครับ ทุเรียนสีทองนะครับ สวยงามมากเลย หาดูยาก ทุเรียนสีทอง นะครับ จุดไปแล้ว ทำไมหนูไม่จุดให้มันลุกๆไปเลยอ่ะ เออ อย่างนั้นมันไม่ติดนะผม <coughs> นี่นะครับ ทุเรียนสีทอง จุดให้มันนี่ก่อนค่อยค่อยนี่ให้มัน อันนั้นที่มันจะได้เร็ว <coughs> ดึงออกมาก่อนแล้ว ค่อยปัก ให้มันติดก่อนค่อยปัก มันก็ร้อนมือตัวเอง นะครับ ขอโชคนำทุเรียนนะครับ หมอนทองสีทองมาถวาย แล้วก็จุดธูปขอโชคด้วยนะครับ เด้อให้โชคให้ลาภเด้อนะครับ ทุเรียนสีทอง <coughs> ขอโชคขอลาภ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเลขอะไร อ่ะนี่นะครับ เราจุดแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะได้เลขอะไร ขอโชคขอลาภกับพี่ไอ้ไข่เออให้โชคให้ลาภเด้องวดนี้ สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับ